อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะมาสอนติดเทปตาสองชั้นนะคะ ก็บางคนยังติดไม่เป็นนะคะ อันดับแรกคือเราต้องติดตั้งแต่ตอนแรกเลย ตอนที่เรายังไม่ได้ตอนยังหน้าสดน่ะ ยังไม่ได้ลงครีมไม่ได้ลงแป้งอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเราลงครีมลงแป้งแล้วมันจะลื่นไม่ติด นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เทปตาเนี่ยมันเลิศมากตรงที่มันเนียนใสนี่คือพี่ซ่าแกะสีขาวๆตรงนี้ออกมานะลอก ออกมา แล้วมันจะใสใสแบบไม่ค่อยเห็น เห็นไหมมันใสแล้วเราก็ดึงออกมา นี่นะคะ จากนั้นก็เราก็วัดตรงที่ตาเราอ่ะ แล้วเราก็ติดเลย เทคนิคง่ายๆคือติดที่ ให้ตรงกับชั้นพับตาของเราที่มีอยู่นะคะ แล้วก็กดกดกดให้แน่น เห็นการเปลี่ยนแปลงไหม นะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน เราลอกไอ้นี่ออกก่อนกระดาษนะคะ แล้วก็ลอก พับตาออกมานะคะ แล้วก็ติด เห็นไหมคะว่ารอยพับตาอย่างนี้นะ เราติดระหว่างรอยพับตา แล้วก็กด เขาให้แน่นๆ จริงๆมันจะมี คล้ายๆเป็น ตัวที่ว่าเป็นไม้ไว้จิ้มอย่างนี้นะคะ แต่นี้เราเอาอะไรก็ได้จิ้มอย่างเงี้ย เพื่อให้เขา เป็นชั้นตาที่ เป๊ะขึ้น ก็เป็นตาสองชั้นแล้วนะคะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นแบบใสๆ ซึ่งมันจะไม่ค่อยเห็น มันจะเนียนไป กว่าเทปตาปกติ ของยี่ห้ออื่นนะคะ เหมือนข้างนี้จะใหญ่กว่าข้างนี้เอาใหม่ดีกว่านะ มีการเอาใหม่ด้วย เอาใหม่ก็ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะ เอาอันใหม่ไปเลย เพราะว่าถ้าเอาอันเก่ามาติดมันก็ไม่ติด น้องๆก็จะได้เห็นการติด อีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ เห็นไหมว่านี่รอยพับตาที่มีอยู่ธรรมชาติ เราก็ติดเขาระหว่างอันนี้ไปเลย เสร็จแล้วเราก็เอา มันจะมีเหรือวัสดุนี่พี่ซ่าเอาแบบว่าเศษกระดาษมา จิ้มไปอย่างนี้เพื่อที่จะสร้างชั้นให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ เห็นไหมพอนี่มันก็จะเหมือน จะแบบ เนียนเนียนขึ้นอะ คล้ายๆคนที่เขาไปทำตาสองชั้นแล้วเขาไปกรีดตา คือมันไม่ค่อยจะเห็นว่าเป็นพลาสติกแต่มันเห็นเป็นแบบว่า ชั้นตาอย่างนี้เลย นะคะ โอเค ง่ายๆเสร็จแล้วนะคะ นี่คือเราก็ได้ชั้นตาสองชั้นแบบง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเรามีตาสองชั้นแล้ว ไม่ว่าเราจะทำอะไรมันก็ง่าย หมายถึงว่าจะแต่งตาอะไรเงี้ยต่อให้แต่งไม่สวยก็จะง่าย เพราะว่าถ้าเป็นตาสองชั้นแล้วเนี่ย ปัดนิดปัดหน่อยมันก็สวยนะคะ โอเค ถ้าไม่เข้าใจดูสองรอบนะ หรือว่าซิปมาถามพี่ซ่าอะไรยังไงก็ได้ แต่ว่าทีเนี้ยนี่แหละ นี่นะคะ เทปตาอันนี้นะ เป็นเทปตาที่ ไม่เหมือนกับเทปตาทั่วไปตรงที่ว่ามันใสแล้วมันก็เนียนมากนะคะ พอติดอันนี้คือติดปุ๊บแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไร นะคะ แต่ว่าต้องคำนึงว่าเราติดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ตอนที่ว่าเรายังไม่ได้แต่งหน้ายังหน้าสดเพิ่งล้างหน้าใหม่ๆยังไม่ทาครีมอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ติดอันนี้ก่อน เพื่อให้มันแบบว่าอยู่ทน เพราะถ้าเราไปทาครีมทาแป้งแล้วมาติดนี้ทีหลังมันจะไม่อยู่นะคะ มันจะหลุด โอเคไปแล้วค่ะ พี่ซ่ามาสอนแค่นี้นะคะ ไปแล้วขอบคุณมากกับการตอบรับขนตาปลอมดีเวอร์ไปนะคะอัสสลามุอะลัยกุม